โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ โอ้ my god กำไร 20,000แล้วอ่ะ29,000แม่งใจอีก โอ้โห กำไร37,000
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะเล่นเกม Muay Thai Champion ของค่าย PG นั่นเองโอ้ยฉันยังไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี้ยฉันเอาทุนมา 30,000 บาทเลยนะ ฉันพร้อมลุย bet 500เลยเหรอ400พอ มาจ้ะเพื่อนๆไปกันเลยจ้า โอ้ย โอ้ยเท่าไหร่วะ800อ๋อ หุยหุย รุด วิ scatter มาว่ะ หุยมาได้ไงวะเล่นไปไม่กี่หมุนเอง โคตรจะเลิศโคตรจะเลิศมาดิมาดิ ไม่จ่าย อ้าว เออสวยงาม อุ้ยเลิศ ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ ตัววายอ่ะมันเยอะขนาดนี้วะ โอ้โหโคตรจะเลิศอะไรมันปานนี้ฟรีเกมมาก็คุ้มแล้วนะเนี่ย ปาโท โอ้โห โอ้โห โคตรคุ้มว่ะ โอ้ my god กำไร 20,000แล้วว่ะ29,000แม่งใจอีก โอ้โห กำไร37,000เลิศโอ้โหฉันทุนฉัน30,000วิแป๊บเดียวฉันได้กำไร37,000แล้วว่ะ มาลุ้นไปต่อไปต่อแป๊บหนึ่ง อุ้ย สีน้ำเงินนี่ไม่ได้หาอะไรเลย สีแดงแม่งเก่งสีแดงแม่งแจกตลอด ฉันจะให้มันเหลือ60,000ถ้วนนะ พอ60,000ถ้วนปุ๊บฉันจะพอเลย ฉันพูดจริงๆนะ อุ้ยได้ไหมวะฉันต้องพอแล้วจริงๆหรอ อุ้ย ทุกคน พอเราพูดแล้วเราพอทุกคนขา ก็พอเหอะก็ได้เท่าตัวแล้วอะ ก็เดี๋ยวจะเล่นก็อาจจะเสียได้นะทุกคนก็ไม่แน่นะ เราไปมาไวอยู่แล้วมาไวไปไวอยู่แล้วใช่ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะคำแนะนำนะจ๊ะคลิปเนี้ยของค่าย PG นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะบอกเฉยๆไม่ได้แนะนำนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะจุ๊บๆค่ะ <laughs>